เอา กะจะมาแกล้งคนครับ แต่กลับได้อิ่มโอเคครับมาแล้วครับผมจะมาแกล้งคนครับวันนี้แต่ ผม impostor ครับ อืม สวยงามครับ สวย
เข้าใจเข้าใจ ต้องฝึกดู
โอเคครับ โอ้สวยงาม
ตัวเอง
อุ้ยโอ้ยสีขาวเป็น impostor มาแล้ว
เราไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไปดูกันเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คือ ผมยังไม่บอกหรอกว่าผมจะทำอะไร
ไม่อยากพูด
จะ sabotage แป๊บหนึ่ง
ดีๆว่าเรา
อ่านว่า sabotage หรือเปล่านะครับยังไม่รู้ไม่ทราบด้วย
ไม่พูดดีกว่า
นะฮะเดี๋ยวกด sabotage ไปเลยครับ แต
เราไปลบหลู่ท่าน
่สีน้ำตาลเจอศพแล้วครับ ให้สีน้ำตาลตาย
ไปไปพูดกับฟ้า
แล้วก็โดน report เข้าไปครับเป็นสีเหลือง
เป็นคน ห้ามฟ้าแต่เราทำซะเอง แต่บอกพูดพูด
โอ้ย สุดยอดเลยครับตอนนี้ ผมบอกเลยว่าผมต้อง skip ถ้าสีเหลืองไม่ผิดคนโหวตกันมั้งทุกคนโอเคครับก็มีคนโหวตผมกับ skip นะครับรวมผมด้วย skip นะทำไมเขาโหวตผมกัน
อะไรที่ผมล่วงเกินเมื่อวาน
คือมันอะไรกันครับผมไม่รู้เลยว่า ทำไมผมเนี่ย โดนโหวตเยอะขนาดนี้ไม่ได้ดูพิมพ์นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาโหวตผมผมไม่ได้ดูแชทเนี่ย ครับ มีอะไรเนาะตรงนี้ มาเป็นกลุ่มโดนเป็นกลุ่มอะตอนนี้ ยังไม่มีคนรู้นะครับว่าเราเป็น impostor หืม ดูกันหลายคนจริงๆนะ ผมขอกดไอ้นี่แล้วกัน นี่ตัดไฟครับ อ้าวเขากด โอ ทู ก่อนเฮ้ยกดตัดไฟผมกดตัดไฟทำไมได้ โอ ทู อะ ออกซิเจนอะ เนี่ยนะมันกดแต่ผมไม่ได้กดนะ นะครับผม นี่เนี่ยทำเป็นกด เนี่ยชนะครับ นี่ part สองเลยครับที่ผมแกล้งวันนี้ครับผมจะมาทำการแกล้งเป็นวิญญาณ แล้วเปิดประตูครับในด่านสองจะมีอยู่อันนึงที่เป็นตรงนี้ครับเดี๋ยวชี้ให้ดูครับ ตรงนี้ครับพอเราเป็นวิญญาณเขาจะมองไม่เห็นแต่มันสามารถเปิดประตูได้ เดี๋ยวมาดูครับว่าคนเขาจะงงกันไหมนะครับผม โอเคอันดับแรกก็ปิด reactor medium reactor ครับ reactor เออ อะไรอ่ะ ทำไมเขาชนะเลยอ่ะ คือถ้าเป็น impostor เราแบบก็จะตายแบบเนี้ย มันก็ไม่สนุกใช่ไหมต้องรอเป็น crewmate ครับ มีคนชื่อเซบิงด้วยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อ้าว crewmate ก็ดีครับ เพราะผมจะทำการกดปุ่มแล้วพิมพ์ว่าฉันคือ impostor เหมือนครั้งที่แล้วครับแล้วพอเรากลายเป็นวิญญาณเราก็จะไปเปิดประตูตรงนี้เขาเข้าไม่รู้จะมีคนเข้าไหมนะ เราต้องดูนี่ก่อนนะ อ่า สีขาวมาด้านบนสีแดงอยู่ด้านซ้าย สีเหลืองมาด้านซ้ายสีน้ำเงินมาด้านซ้ายโอเค สีเหลืองไปด้านขวา สีแดงไปด้านขวาเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ สีแดงหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมอ้าวใช่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนทำวิธีการเป็น impostor เลยกัน นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสอนฮะย้ำนะครับว่าคลิปหน้าไม่ใช่คลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวรอดูครับจะได้ crewmate หรือ impostor เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเขาไม่ยอมเข้ากัน ปั๊บ เย่อ้าว crewmate ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ผมดีกว่า นี่ผมจะไปทำการกดปุ่ม แล้วก็พิมพ์ว่าฉันคือ impostor แล้วเราก็ทำการปลอมเป็นวิญญาณโอเคครับก็ผมจะทำการ บอกว่า I am imposter ครับ ครั้งที่แล้วผมเป็นตัว L ไงจริงๆต้องเป็นตัว I นะครับผม ไม่ต้องพิมพ์ตัว I แล้วพิมพ์ตัว L เนี่ยง่ายสุดเขาไม่สังเกตหรอก เดี๋ยวรอดู โอ้โห ปวดกันเต็มเลยครับทีนี้ เอาครับ อ่ะ บอกเลยว่าไปครับ นี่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  เห็นไหมทุกคนเห็นไหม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  ทุกคนเห็นไหมทุกคน <laughs> งง สีเขียวงง เขียวงงสีเขียวงงเลยสีเขียวงงสีเขียวงง สีเขียวงงสีเขียวงง <laughs> สีเขียวเอ้ย สีฟ้าอ่อนใช่ไหม ตอนแรกสีฟ้าอ่อนอยู่ด้านซ้าย นี่ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ สีฟ้าอ่อน นะครับผม มาแกล้งต่อ คอนเทนต์นี้แบบสุดยอด แต่สีฟ้าอ่อนเมื่อกี้เขาน่าจะรำคาญ ไปโดนเปิดเองนะอะไรเงี้ย สีแดงตายครับผม ถือว่าแกล้งได้หลายอาจจะ อีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมจะอยากทำนั่นก็คือคอนเทนต์นี้เลยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะทำอะไร วิธีการเล่นเป็น Impostor เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่ามีวิธีทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลย Let's go บางตาจะไม่ได้นะครับ แบบนี้ครับให้ เราเป็นสร้างห้องนะครับตำแหน่งที่อะไรก็ได้ แต่ให้คนตรงนี้ครับให้มันขึ้นตรงนี้ที่ผมตรงนี้เห็นอันแรกครับ นี่เห็นไหม แต่บางทีก็ได้นะครับ จะไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ อืมเอา speed เป็นคูณสองไปเลยแล้วกัน แบบนี้ เข้ามาครับหนึ่งคน พิมพ์มาครับอีกหนึ่งคนแบบ อะไรกัน เออ แปลว่าอะไรเนี่ยเข้ามาอีกคนแล้วครับแล้วก็เข้ามาอีกคนครับ ประมาณนี้อย่างเงี้ย hello ไปครับ ทายกันเฉย ไม่ต้องทักทายนะครับ เริ่มเลยดีกว่าไปดูกันครับว่าถ้าเริ่มตอนสี่คนจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อไม่กลับไม่เสียเวลาครับ อืมอาจจะมีโอกาสได้ impostor ไหมเนี่ยได้ไหมโอ้โหผมบอกแล้วครับคือสูตรเนี้ย เขามันทำได้นะครับ เดี๋ยวรอดูครับ เปิดครับปิดไฟเลย ปิดยังโอเค ไปดูกันเลย นี่ดูเลยทุกคน โอ้สี่คนแบบ ออกไปหนึ่งคนแบบนี้ ดูคนเดียวก็ได้นะนี่ โอเคเลยฮะง่ายมาก ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ ตึ้งตึ้งตึ้ง คลิปหน้าผมจะเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับ เกมนี้เลย นี่ครับนี่ครับ แล้วค่อย สอนให้กลับไป impostor นี่ ประมาณนี้เลย ผมจะเล่นเกมเบนเอานั่นเองคลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้วันเกิดผมด้วยยี่สิบแปดตุลาเนี่ยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมในวันเกิดด้วยนะครับ พูดตามรถเลยครับดูครับนี่ครับทำไมรถครับ คืออะไรนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีครับ
Headshot เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้ผม headshot
ที่ดีนะครับ มียอดวิวสามสิบสามแล้วคุณกดไลค์ต้องแปดนะ
เห็นไหม เฮ้ยตายเลย
นี่ครับ คนนี้ก็
ไปครับไปครับ ยิงอุ้ย
ขอบคุณฮะ
เกือบ เอ้ย
เดี๋ยวติดตามเลยครับ
สวยครับ ผ่านไปสี่นาทีครับ เอาละครับแต่จังหวะนี้ ยิงครับยิงยิง
ขอบคุณมากๆครับคนที่คอมเมนต์ในช่องผม
สวยครับสวยครับ
ขอให้ มีเงินมีตังค์กินข้าวกันครับ บ๊ายบายครับ